สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ กลับมากันอีกแล้วครับในเกม Roblox ภายในแมพ Forsaken นั่นเองสำหรับวันนี้นะ ก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ เนื่องจากถ้าเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ปกติเนี่ย แน่นอนว่ากด เอ เอฟ เค ได้ แต่ว่ามันจะมีแบบประมาณว่าหากคนที่เล่นในเกมนั้นอยู่นะครับ เล่นอ่าแบบประมาณว่าเริ่มเล่น หรือไม่ก็จบเกมเนี่ย มันมักจะมีแอนิเมชันแทรกขึ้นมา แทรกระหว่างตอนนั้นเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแทรกขึ้นมาทำไม ทั้งที่ผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่น ผมก็เลยมาที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวครับ เพื่อที่จะมาอธิบายอะไรนู่นนี่นั่นก่อนเล่นละกัน อย่างแรกนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะเป็นฆาตกรนะ ซึ่งการที่จะเป็นฆาตกรได้เนี่ย แน่นอนว่าตัวเกมก็จะเป็นการสุ่มมาให้เล่นนั่นแหละ แต่ก็จะมีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หากรอบนั้นๆ เราไม่ได้เป็นฆาตกรเนาะ โอกาสก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนเราสามารถเป็นฆาตกรได้ ซึ่งในส่วนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมมีโอกาสเยอะแค่ไหน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าขอให้เล่นได้สักรอบหนึ่งก็พอ โดยตัวที่ผมจะเล่นก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรหรอกครับ ก็มีแค่เจสัน เนื่องจากตัวอื่นผมไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจสันกันดีกว่านะครับ เจสันนี้ก็จะมี skill passive ด้วยนะ ก็คือเป็น skill ที่ทำงานเองอัตโนมัติเนาะ โดยที่เราไม่ต้องไปออกคำสั่งอะไรพวกนี้ โดย skill passive ของเจสันเนี่ยก็เรียบง่ายเลย ก็คือรัศมีความหวาดกลัวของเจสันเนี่ยจะถือว่าน้อยกว่าฆาตกรคนอื่นๆนะครับ อันนี้เผื่อใครนึกภาพไม่ออกเนาะ ก็คือหากเราเล่นเป็นผู้รอดชีวิตใช่ไหม แล้วมีฆาตกรมาใกล้ๆเนี่ย ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับสัก ห้า เมตรละกัน หากฆาตกรอยู่ในระยะ ห้า เมตรเนี่ย ก็อาจจะเริ่มได้ยินเสียงแล้ว เพราะว่าถ้าฆาตกรเข้ามาใกล้ๆเนี่ย มันก็จะมีเสียงเพลงขึ้นมาเนาะ ส่วนของเจสันนี้อาจจะไม่ใช่ ห้า เมตรครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรประมาณนี้ ถึงผู้รอดชีวิตจะเริ่มได้ยินเสียง อ่า พอเข้าใจไหม ไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถแรกนี้นะครับ ก็คือเป็นความสามารถโจมตีปกติฮะ ก็คือความสามารถ slash นั่นเอง มี cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า วิ แต่ก็สามารถต่ำไปได้สุดที่ ศูนย์จุดแปด วิด้วยกัน หากเจสันเข้าสู่โหมดโกรธนั่นเอง ส่วนโหมดโกรธนี้ค่อยว่ากันครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ แต่จะสูงสุดไปได้ที่ ยี่สิบห้า ถ้าอยู่ในโหมดโกรธเหมือนกัน ก็คือเป็นการโจมตีทั่วไปนั่นแหละที่ผมบอก เอามีดฟันไปด้านหน้า สร้าง damage แบบง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้แค่สร้าง damage นะครับ เพราะว่าหากเราทำการโจมตีโดนศัตรู ศัตรูก็จะติดเลือดออกหนึ่ง เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกัน แต่ถ้าหากเจสันอยู่ในโหมดโกรธเนี่ย ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเนาะเป็นการพุ่งแล้วก็ฟัน แล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็น ยี่สิบห้า มาที่ skill ที่สองครับ เป็น skill ตัว Q นะ ก็คือ skill Behead หรือตัดหัวนั่นเอง โอ้โห ค่อนข้างน่ากลัว <laughs> cooldown จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า วินะครับ แต่ถ้าอยู่ในโหมดโกรธจะอยู่ที่ สิบสอง วิด้วยกัน damage จะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ในโหมดโกรธก็จะขึ้นไปเป็น สามสิบห้า เลย โดยการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการฟันแบบแนวนอนครับ ก็คือตัดหัวตัดคออะไรนั่นแหละ โอ้โห คลิปจะเหลืองไหมเนี่ย <laughs> แค่คำพูดก็ดูน่ากลัวแล้ว ก็นั่นแหละครับ เจสันก็จะโจมตีแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ หากเราใช้ skill นี้ศัตรูก็จะติดสถานะที่ไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับ เป็นเวลา สิบสี่ วินาทีด้วยกัน แต่เนื่องจาก skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างรุนแรง จึงทำให้เจสันเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงระดับหนึ่ง เป็นเวลา สอง วิด้วย อ่า ซึ่งที่ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงเนี่ย คือไม่ว่าเราจะโจมตีโดนหรือไม่ก็ตาม เราก็จะติดสถานะเคลื่อนที่ช้าลงระดับหนึ่งตลอดนะครับ ทุกการใช้ skill นี้นั่นแหละ เราจะติดสถานะเคลื่อนที่ช้าลงระดับหนึ่ง มาที่ skill ต่อไปครับ Gashing Wound cooldown จะอยู่ที่ สี่สิบ วินะครับ แต่ว่าจะลดไปได้ที่ สามสิบสอง วิ หากเราอยู่ในโหมดโกรธ ส่วน damage ก็จะรุนแรงมากๆ อยู่ที่ ห้าสิบ เลยครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในโหมดโกรธก็จะขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบ เลย โคตรโหด โดยการโจมตีก็จะเป็นการโจมตีที่จะใช้ทั้งดาบและก็เลื่อยอ่าเผื่อใครไม่ทราบเนาะ เจสันจะมีอาวุธ สอง อาวุธด้วยกันนะครับ ก็คือดาบและก็เลื่อย ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ skill นี้นะ เอาง่ายๆก็เป็น skill ที่รุนแรงที่สุดแล้ว มาที่ skill สุดท้ายครับ เป็น skill ตัว R นะ ก็คือ Raging Pace cooldown จะอยู่ที่ สามสิบ วินะครับ เอาง่ายๆโหมดเนี้ยก็คือทำให้เจสันโกรธนั่นเอง โดยหากเราทำการเปิดโหมดนี้เนี่ย เจสันจะมีความเร็วจาก สิบเก้าจุดห้า เป็น สิบสี่ วินาที อันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะ ทำไมเป็นวินาที หมายความว่าไง <laughs> ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าที่มันน่าสนใจจริงๆเนี่ย ก็คือจะทำให้เราเห็นผู้รอดชีวิตที่ใกล้ที่สุดครับ อ่า แล้วเราก็จะเห็นอย่างเงี้ยไปจนจบโหมดเลย แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าพอจบโหมดโกรธไปแล้วเนี่ย เราก็จะยังเห็นเป็นเวลา สอง วิไปอีก ก็คือดีเลยครับ เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูเนาะ แต่เนื่องจากโหมดนี้เป็นโหมดที่ทำให้เจสันดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ จึงทำให้ status ต่างๆของเจสันเนี่ยลดลงได้ ไม่ว่าจะมึนงงได้ง่ายนะครับ หรือไม่ก็ความเร็วลดลงอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวต้องไปดูกัน เอาเป็นว่าเจสันเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เลยไม่แน่ใจว่าความสามารถแต่ละความสามารถเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็เนี่ยผมอ่านมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าเล่นยากง่ายแค่ไหน เออผมลืมไปเลยนี่นะ stat ผมลืม <laughs> ผมลืมพูดถึงไปเลย ความยากในการเล่นจะอยู่ที่ สอง ดาวนะ เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ speed ปกตินะครับอยู่ที่ เก้า นะ แต่ว่าตอนเวลา sprint เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เลย Max Stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ส่วน Stamina จะลดลงต่อวินาทีเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า และจะเพิ่มต่อวินาทีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในเกมนะครับ แล้วก็มาดูซิว่าผมจะโชคดีหรือเปล่า ที่เข้าไปปุ๊บได้เป็นเจสันเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่า ไปฮะ let's go โอ้โอเคโอเคโอ้ปุบปับมากครับตอนนี้เอาละได้เป็นเจสันแล้วนะครับ นู้นผู้รอดชีวิตคนนู้นคนหนึ่งไปฮะ let's go มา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 อืมพลาดไปหนึ่งครับพลาดไปหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาวิ่งครับเขาวิ่งแล้วครับเขาวิ่งเหมือนเราจะวิ่งเร็วกว่าด้วยนะครับเรียบร้อยโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง skill นี่มีอะไรบ้างฮะตัว Q เออ เขา เขาต่อสู้ผมเขาสู้ผมได้เขาสู้ผมได้อ่าอะไรมันคืออะไรบ้างนะตัว Q นี่คืออ๋อโอเคโอเคตัว Q นี่คือ skill รุนแรงนะครับส่วนตัว E ก็เป็นอ๋อได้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 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเหมือนพวก Sentinel นี่เพียบเลยนะครับอืมเอ้ยเขาบล็อกได้ด้วย เขาบล็อกเอ้ยอืมอุ้ยโอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่โดนอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวลองกดดูนะลองกดเรียบร้อยเห็นแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนเนาะโดนโดนใช่ใช่ใช่อ่าไอ้พวกนี้คือไม่ใช่ผู้รอดชีวิตนะครับเพราะว่าผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยโจมตีเราได้มันจะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้อยู่นะเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงอีกทีแล้วกันตอนนี้ก็เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเจ้าพวกนี้น่าจะเลือดเยอะด้วยนะครับอึ๊บอืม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 เฮ้ยใจเย็นนะโกรธแล้วผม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 โกรธผมโกรธแล้วโดนครับโดนครับโอเคโอเควิ่งไปนะวิ่งไปนะอุ้ยเออเออเอ้ยเฮ้ยอึ๊บไม่โดนไม่โดนโอ้ขยันเล่นกันมากครับมีมีถึงสามคนเลยคือถึงแม้ว่าเราจะเป็นอ่าเป็นฆาตกรเนี่ยแต่ว่าแพ้ได้นะครับแพ้จากการโดนโจมตีจนเลือดหมดเนี่ยก็แพ้ได้นะครับเอาละเดี๋ยวหาจังหวะกันก่อนเดี๋ยวหาจังหวะกันก่อนมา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 อืมเหมือนเขาตั้งหลักนะครับตั้งหลักกันอยู่ใช่ไหมตั้งตั้งหลักกันไปเอ้ยไม่โดนหอย <laughs> โอเคใจเย็นใจเย็นมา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 ใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะอันนี้โดนแรงนะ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 ครับ เออหมดครับหมดไม่ทันอ่าจริงด้วยคือถ้าเวลาหมดผมก็แพ้นะคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยเอาละผมไปเล็งคนนู้นดีกว่าผมไปเล็งคนนู้นดีกว่านะครับ <laughs> นี่เล็งพวกนี้ดีกว่าเล็งพวกนี้ดีกว่าเออผมลืมไปถ้ากดโกรธเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้าลงนิดหนึ่งด้วยเนาะเอ้ยโดนโดนไหมไม่โดนนะเหมือนไม่โดนนะครับตะกี้นี้โอเคใจเย็นนะใจเย็นนะเล็งคนนี้ดีกว่าเล็งคนนี้ดีกว่านะครับคนส่งพิซซ่าเนี่ยคนส่งคนส่งพิซซ่าเนี่ยเล็งคนนี้ดีกว่า อุ้ยหมดโอ้โห stamina <laughs> เออโอ้โหไม่ได้ครับไม่ชนะนะก็มาแบบทั้งสามคนเลยที่สามารถโจมตีได้นะมันเป็นสาย Sentinel เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็สังหารใครไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคก็เรียบร้อยแล้วกับการเล่นเป็นฆาตกรเจสันนั่นเองก็คือเล่นค่อนข้างยากนะเอาจริงๆเหมือนมันจะปรับได้ด้วยนะว่าให้ฆาตกรเนี่ยมีถึงกี่คนอันนี้มีแค่คนเดียวก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเกมเนี่ยออกแบบมาให้เล่นแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าตะกี้นี้ <laughs> มันสู้ยากมากหรือผมยังไม่เก่งพอก็ไม่ทราบเหมือนกันเอาเป็นว่าผมยังไม่เก่งพอแล้วกันแต่ได้มาเล่นแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม